สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีโคแมนสองสามเจ็ดครับ โคแมนสองสามเจ็ดนี่มันเป็นรุ่นที่ใช้น้ำมันได้ ใช้ได้ทั้งเบนซินขาว ใช้ได้ทั้ง น้ำมันก๊าซนะครับ แล้วก็เป็นตะเกียงที่ มีอยู่ในบ้านเรา มีขายอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวสภาพผมนี่ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หัวจะผุหน่อย เดี๋ยวเรามาลองจุดกันครับ นี่ผมใช้เบนซินขาวจุดนะครับ เราก็ปั๊มลมก่อน ตัวนี้เป็นแบบห้าร้อยแรงนะ ก็จะสว่าง สว่างเป็นพิเศษ จากที่เราสูบไปพอตึงๆมือนะครับ เราก็เติมแอลกอฮอล์ลงไปในถ้วยนะครับ สัก สักครึ่งถ้วยก็น่าจะพอ เพราะว่าผมใช้เบนซินขาวจุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดวาล์วไว้นะครับ วาล์วอยู่ตำแหน่งปิดนะครับ วาล์วอยู่ตำแหน่งปิดนะครับ เราก็จุด burn เจนนะครับ ใช้แอลกอฮอล์ burn ก็จะใช้เวลาสัก แป๊บหนึ่งนะครับ พอเรา burn ไปสักพักหนึ่งเราก็จะมองเห็นเปลวเปลวของแอลกอฮอล์มันค่อยๆสูงขึ้นนะครับ พอแอลกอฮอล์มันเริ่มเหลือน้อยนะครับ เราก็เริ่มเปิดวาล์ว ไปที่เศษหนึ่งส่วนสี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ยกเข็มมันลงครับ ค่อยๆลงครับ ไส้ก็จะเริ่มสว่าง เนี่ยเร่ง เสียงสองสามเจ็ดก็จะ ดังสักหน่อยครับ เพราะว่า มันเป็นคะแนน เอ่อ มันเป็นแบบห้าร้อยแรง นะ ลองหลีดู อันนี้ตัวนี้เป็น โป๊ะตาผึ้งนะครับ โคแมนสองสามเจ็ดครับ